ขอบคุณรายละเอียดจากศูนย์ข่าวอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษบั้งไฟผ้าไหมบึงบูรแห่งเดียวของภาคอีสานชาวบึงบูรนับพันสวมใส่ผ้าไหมรำกันอย่างสวยงามในงานประเพณีบุญบั้งไฟ นายมุรธาธีรักชาติเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟผ้าไหมบึงบูรประจำปี 2559 ซึ่งเทศบาลตำบลบึงบูรร่วมกับทุกส่วนราชการจัดขึ้นตามความเชื่อของชาวอีสานซึ่งเป็นการบูชาพญาแถนบูชามเหสักหลักเมืองเพื่อขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลโดยมีนายประยุนศักดิ์สุวรรณวงศ์นายอำเภอบึงบูรพร้อมด้วย ไอคุ้นปัญจสุภวงศ์นายกเทศมนตรีตำบลบึงบูร นำข้าราชการพ่อค้าประชาชนแต่งกายโดยชุดผ้าไหมร่วมงานจำนวน 1,000 คน มีการประกวดขบวนแห่บั้งไฟเอ้งามการจุดบั้งไฟขึ้นสูงซึ่งนายอำเภอบึงบูรกล่าวว่าที่อำเภอบึงบูรเป็นแหล่งผลิตผ้าไหมชื่อดังมากของจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเป็นการส่งเสริมประชาสัมพันธ์ผ้าไหมให้เป็นที่รู้จักและแพร่หลายจึงได้ประยุกต์และบูรณาการจัดเทศกาลผ้าไหมและประเพณีบุญบั้งไฟเข้าด้วยกันซึ่งนับว่าเป็นประเพณีบั้งไฟแห่งเดียวของภาคอีสานที่สืบทอดกันมานับร้อยปีเพื่อส่งเสริมด้านการตลาดให้สามารถจำหน่ายผ้าไหมได้มากขึ้นสร้างรายได้ให้กับประชาชนชาวอำเภอบึงบูรต่อไป ในช่วงนี้ไปพักกันอีกสักครู่ครับก่อนกลับมาติดตามข่าวในช่วงสุดท้ายกันครับ